นครพนมชนะลำโขงเล็กสิทธิ์ภูแพที่นครพนม เข้ารอบมานี่ก็มีชนะบาย อานนท์ปอประยุทธ์
ก้าวหน้าพบ นำโชคครับก้าวหน้านำโชค
แพ้กับยอดภูเก้า หลังสุดมาชนะ
มวยรอบ 45 กิโล
มนุษย์เหล็ก นี่คือ มุมแดงครับความมั่นใจ 100% ส่วนน้ำเงินนำโชคต่ออิทธิพร ณัฐวุฒิ จันประทักษ์อายุ 13 ปีบ้านเลขที่ 210 ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ชกมาแล้ว 30 ครั้งครับชนะ 24 แพ้ 6 หัวหน้าคณะก็คือท่านอิทธิพรสิทธิพงษ์นั่นเอง ฟอร์มการชกมวยรอบก็มี ชนะบายแล้วก็มาชนะมนุษย์เหล็กชนะยอดภูเก้า วันนี้ความมั่นใจบอกว่า 100% ขอให้โชคดีลูกเอาให้สมศักดิ์ศรีสมราคากันเลย ทำได้ครับลูก นี่ความมุ่งมั่นตั้งใจ สร้างเสริมประสบการณ์ ถนนคนมวยเขาเต็มตัวแล้ว100 วันร้อยวิชา ดูหุ่นรูปร่างนี่ ก็ความสูง เท่าๆกันแล้วครับน้ำหนักเท่ากันครับช่างเมื่อเช้านี่ 45.5 ประเภท100 ปอนด์100 วิชา 102 ปอนด์ให้ขยับนิดนึง เป็นมวยกล้าบวกมานานแล้ว นำโชควางแข้งมาทีนึง ก้าวหน้ารับเยอะก็ไม่ดีลูก ต้องขยับแล้ววางแข้งมาโอ้โห อาวุธไม่ต้องประหยัดนะลูก ออกได้เลย บนเวทีสามคนบนเวทีนี่
6-1
กรรมการก็คอยควบคุมกติกาการแข่งขันเท่านั้นเอง
6-1บ่
นี่ ส่วนนักมวยสองคนใช้ศิลปะได้ไหมมวยไทย
โอ้6-1 รองแลนหมดแล้ว
ว่ายังไงก้าวหน้า สืบเท้าเข้าหาครับนำโชค ขยับทีนึง ออกได้ไหมลูก วางแข้งซ้ายเบาๆไปทีนึง โอ้โหถีบมาแล้ว
มันบ่ย่านเขาอยู่มันสู้อยู่มันสู้อยู่
ก้าวหน้า ไปยกที่หนึ่งครับโอ้โหเจาะล่างวางบนเนี่ยเป็นยังไงตามสูตรไหม หมดยกที่หนึ่งครับ
ลงสวยท่าลงสวยมากครับ
โอเคครับ ถูกต้องแล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ
ถูกต้องแล้วต้องเซฟความปลอดภัยไว้ก่อน
โอ้โห น็อกครับน็อกครับ
ในโอกาสนี้เชิญครับสำหรับ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน
น้ำเงินชนะครับน้ำเงินชนะ
โดยเฉพาะ วันนี้